เมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นไปกับการประชุม GBC ทีนี้คุณผู้ฟังคะพอหลังจากการประชุมกันรับฟังข้อคิดเห็นอะไรต่างๆกันแล้วคุณผู้ฟังมาดูสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะเกี่ยวกับหลังจากที่มีการประชุม GBC ที่ผ่านมาชาวบ้านชายแดนเนี่ยก็ มีการลุ้นนะคะว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลใหม่นะคะจะมีการลดความขัดแย้งไทยเขมรได้ขนาดไหนนะคะซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะที่หมู่บ้านแนวชายแดนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในช่วงที่ผ่านมาก็ยังคงใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงนะคะทำมาหากินไม่เป็นปกตินานกว่า2เดือนร้านค้าในหมู่บ้านหลายร้านก็ยังไม่กล้าเปิดขายค่ะเพราะว่ายังกังวลว่าจะเกิดการสู้รบอีกเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยยังมีความตึงเครียดยังมีทหารไทยเหยียบกับระเบิดกับที่ฝ่ายกัมพูชาเข้ามาลักลอบไว้อีกทั้งยังมีการยั่วยุอย่างต่อเนื่องด้วยแต่หลังจากเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาที่มีการประชุมค่ะ คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ที่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาชาวบ้านตามแนวชายแดนต่างก็มีความคาดหวังนะคะว่าการประชุม GBC ครั้งนี้เนี่ยภายหลังที่ไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่จะแตกต่างจากการประชุมทุกครั้งจึงอยากจะให้ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาสงบลงเพื่อที่ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะได้กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็ทำมาหากินกันอย่างปกติเหมือนที่ผ่านมาไม่ต้องคอยหวาดระแวงว่าจะมีการสู้รบกันอีกนะคะส่วนทางด้านของนางบุญชูแสนสุขอายุ56ปีชาวบ้านชายแดนตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดบอกว่าช่วงที่มีการสู้รบเนี่ยเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาต้องพาครอบครัว10คนแล้วก็สุนัขที่เลี้ยงไว้อพยพไปเช่าบ้านอยู่ในตัวจังหวัดเดือดร้อนมากค่ะเพราะว่านอกจากจะทิ้งบ้านแล้วก็ยังขาดรายได้จากการค้าขายร้านค้าด้วยจนขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดร้านขายอาหารตามสั่งนะคะทำให้ขาดรายได้วันละ 1-2,000 เลยทีเดียวทุกวันนี้เนี่ยก็เหลือเพียงรายได้จากการกรีดยางอย่างเดียวนะคะส่วนสาเหตุที่ไม่กล้าเปิดขายเพราะว่ายังไม่มั่นใจสถานการณ์ชายแดนนะคะที่ยังตึงเครียดอยู่นั่นเองนะคะซึ่งก็การเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนาะคุณผู้ฟังอะไรก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงกันแน่นอนนะคะ